จริง ๆ แล้วเขาคิดกับคุณแบบไหนนะคะ เขาคิดกับคุณแบบเพื่อนค่ะ เขาคิดกับคุณแบบหวานใจคนพิเศษ หรือว่าเขาคิดว่าคุณเป็นแค่ตัวเลือกเฉยๆนะคะ วันนี้เรามาเจาะลึกล้วงใจกันนะคะ ใครบางคนซึ่งคุณอาจจะกำลังคุยเปิดใจในการสื่อสาร หรืออาจจะกำลังมีใจให้แก่กันและกันอยู่ค่ะ จริง ๆ ในตอนนี้คนคนนี้เขากำลังคิดแบบไหนกับคุณ เขาคิดว่าคุณเป็นคนสำคัญของเขาแล้วหรือยัง เรามีอิทธิพลต่อหัวใจของเขามากน้อยแค่ไหน วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่มาเล่าเรื่องราวกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอของเราด้วยนะคะ และขอต้อนรับทุกท่านเลยที่ถูกพลังงานของไพ่กองนี้ดึงดูดเข้ามาค่ะ ทั้งหมดที่เขาทำกับคุณไม่ว่าจะเป็นการที่เขานะคะทักมาบอก morning คุณในตอนเช้า การที่เขาส่งคุณเข้านอน การที่เขาโทรหาคุณหรือไปไหนมาไหนกับคุณ จริง ๆ แล้วสิ่งที่เขาทำแบบนี้กับเรา มันเป็นเพราะว่าเขามีใจหรือเขาแค่มีเน็ตเฉยๆ หรือว่าเขาอยากหว่านเสน่ห์ใส่คุณ คุณไม่ได้เป็นคนสำคัญอะไรเลยนะคะ หรือว่าทั้งหมดนี้มันเกิดจากการที่คุณคิดไปเองค่ะ วันนี้เราจับมาเจาะลึกล้วงใจนะคะ พลังงานของใครบางคน ซึ่งคุณอาจจะกำลังอยู่ใน energy ของการที่ยังไม่ได้ชัดเจน ยังไม่ได้เปิดเผยกันมากนักนะคะ จริง ๆ แล้วเขากำลังคิดและรู้สึกยังไงกับตัวของคุณมาเจาะลึกกันค่ะ สายตาที่เขามองมาที่คุณ เขากำลังจินตนาการอะไรถึงคุณอยู่ในหัวในตอนนี้บ้างนะคะ ใบแรก The Emperor ว้าว ใบที่สอง Page of Cups นะคะ อื้อหือ ชัดเจนนะคะ ชัดเจนมากนะ อ่ะ นะคะ ได้ Energy พลังงานของสี่ถ้วยนะ และได้ Energy ของพลังงานหกเหรียญนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาสนใจในตัวคุณนะ อันนี้คือชัดเจนแน่นอน แล้วก็สิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ย มันเหมือนเขาอยากเข้ามามีอิทธิพลต่อใจ หรืออาจจะอยากมาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในอะไรบางอย่างด้วยนะคะ จากเท่าที่ดูนะ คุณลูกดวงอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าเขาก็ได้นะ ทำให้ตัวของเขาอะรู้สึกถึง energy พลังงานอะไรบางอย่างที่เขาอยากเข้ามาปกป้อง หรืออยากเข้ามาอิทธิพลอะไรบางอย่างกับคุณต่อใจ เพราะว่าตัวของเขาเองอาจจะสนใจในเรื่องราวของเอ่อความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขา เขาสนใจในตัวของคุณ แล้วก็ตัวของเขาเองอาจจะเป็น energy หรือพลังงานที่เขาอาจจะมองว่าเขาอยากมีโมเมนต์ในการได้พูดคุยหรือ sharing อะไรบางอย่างกับคุณลูกดวงนะคะ ดังนั้นถามว่าเขาชอบคุณไหม แม่หมอรู้สึกว่าเขาเริ่มเปิดใจที่จะตกหลุมรักหรือชอบคุณไปแล้ว อาจจะชอบในความเป็นเด็กสดใสน่ารักร่าเริงของคุณ หรืออาจจะชอบในความขี้อ้อนของคุณ ในนิสัยอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาเริ่มตกหลุมรักนะ แต่ว่าทางเนี้ยแม่หมอมองว่าเขาอะก็เกิดความรู้สึกที่ที่เขายังไม่ได้แสดงออกอะไรบางอย่างอย่างชัดเจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขายังไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วตัวของคุณน่ะชอบเขาจริงๆหรือเปล่า หรือคุณรู้สึกยังไงกันแน่นะคะ แม่หมอรู้สึกว่าลึกๆเขามีการรอ รอดูท่าทีรอดูความชัดเจนจากคุณหรืออยากจะรอดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จากนี้ไปจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นนะคะและพลังงานของไพ่หกเหรียญนะคะเป็นการบ่งบอกว่าเจ้าตัวเริ่มเปิดใจและเริ่มชอบคุณไปแล้วนะคะซึ่งมันอาจจะเป็น energy ดีๆเป็นพลังงานดีๆที่เรามีใจมอบให้แก่กันและกันค่ะนั้นจากพลังงานนี้จึงมองว่าคนคนนี้เริ่มต้นที่จะรู้สึกดีกับคุณเริ่มต้นที่จะเปิดใจในการพูดคุยแล้วก็เริ่มต้นที่จะมีใจให้กับคุณบ้างแล้วนะคะแม่หมอมองว่าเขาเริ่มชอบคุณไปแล้วนะแต่ว่าลึกๆเขายังมีความรู้สึกนอยๆไม่มั่นใจว่าเขามีคู่แข่งไหมคุณมีใครไหมคุณมีคนอื่นๆอยู่ในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าแล้วตัวตนของคุณล่ะจริงๆแล้วคุณชอบไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะเขาชอบอะไรในตัวของคุณเหรอนะพอเริ่มรู้สึกว่าเขาเริ่มชอบเราแล้วแต่ว่าเขายังมีท่าทีที่เหมือนรอดูอะไรบางอย่างอยู่นะเขาชอบอะไรในตัวของเรานะคะเจ็ดเหรียญนะอืม ได้พลังงานของไพ่หนึ่งดาบนะคะต่อมาได้ energy นะของไพ่เอ่อ หนึ่งถ้วยเขาอาจจะชอบในการที่คุณแบบเป็นคนตรงไปตรงมานะคุณเป็นคนตัดสินใจเด็ดขาดคุณลูกดวงเป็นคนจริงจังเกี่ยวกับเป้าหมายชีวิตนะคะคุณเป็นคนที่มีแบบมี plan นะแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่คิดหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างแม่หมอมองว่าคุณลูกดวงเป็นคนที่ไตร่ตรองและคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างรอบคอบนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอาจจะเป็นสเปคของเขาด้วยอะการที่เขาชอบคุณบางทีมันก็ไม่ได้มีเหตุผลมากขนาดนั้นแต่อาจจะเป็น feel แบบเห็นหน้าปุ๊บชอบเลยรู้สึกถูกใจรู้สึกว่าคนคนนี้มันมีอะไรบางอย่างที่มาเข้ามากระแทกในหัวใจของเขาหรือเขารู้สึกว่าเขาชอบ energy อะไรบางอย่างจากคุณน่ะแม่หมอรู้สึกว่าเขาชอบคุณในส่วนแบบนั้นในสิ่งที่เป็นสิ่งเหล่านั้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็น feel moment ที่เขารู้สึกว่าเขาชอบที่จะได้อยู่ใกล้ชิดคุณด้วยอะไรประมาณนี้เนาะเจ็ดดาบคุณลูกดวงแลดูลึกลับดีนะคะมันมีอะไรบางอย่างที่น่าท้าทายมันมีอะไรบางอย่างที่ตัวตนของเขาอยากรู้จักกับคุณให้มากกว่านี้บางครั้งคุณเหมือนเป็นคนที่เขาดูจะเข้าใจง่ายแต่บางครั้งเขาก็เหมือนกับไม่เข้าใจคุณเลยอะมันเหมือนตัวของคุณน่ะมันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่น่าค้นหาบางครั้งตัวของคุณก็ทำตัวลึกลับอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาคาดเดาในบางสิ่งบางอย่างของคุณไม่ถูกนะแล้วก็อาจจะเป็น feeling ที่จริงๆแล้วก่อนหน้าเนี้ยเขาน่าจะแอบชอบคุณมาก่อนด้วยนะคะแต่พอได้คุยกันแล้วมันก็ยิ่งอาจจะเติเกิดความรู้สึกตกหลุมรักกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเจ็ดเหรียญนะเขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่อยๆเกิดขึ้นกำเนิดเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะเขาชอบในความหนักแน่นจริงจังของคุณคุณเป็นคนทำอะไรทำจริงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นการที่ตัวตนของคุณลูกดวงเป็นคนที่เปิดเผยจริงใจชัดเจนกับตัวเองอะคุณจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบคุณในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่แฟร์ๆกับคนอื่นหรือคุณเป็นคนที่จัดการแก้ไขปัญหาต่างๆได้เก่งนะประมาณนี้เนาะคุณลูกดวงอาจจะเป็นคนที่มีไหวพริบนะคะในหลายๆเรื่องด้วยมันก็เลยทำให้เขารู้สึกเกิดความรู้สึกประทับใจในอะไรบางอย่างแล้วก็ อาจจะเป็นไปได้สูงมากๆเลยว่าคนคนนี้อาจจะเคยแอบชอบคุณมาก่อนเนาะเขาก็เลยอาจจะรู้สึกว่าพอคุณมาคุยด้วย มันก็ยิ่งปลื้มเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะคุณลูกดวง โอเค เขาเริ่มสนใจและเริ่มตกหลุมรักคุณไปแล้วนะ แล้วเขาก็รอดูเหมือนกันว่าตัวของคุณจะรับรู้ถึงพลังงานของเขาหรือไม่ คุณคิดยังไงในเรื่องนี้ คุณได้แบ่งปันใจของคุณไปให้กับคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะ จากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์นี้จะดีขึ้นหรือแย่ลง เรากับเขาจะมีแนวโน้มได้ไปกันต่อไหม หรือว่ามันจะเป็นยังไง ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ได้ energy พลังงานของ Queen of Cups ได้พลังงานของ Knight of Swords และอีกหนึ่งใบสุดท้ายได้ energy ของ Judgment นะคะ แม่หมอมองว่าถ้าคุณตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้จะมีการ take action โดยการเข้าหาคุณมากขึ้น อาจจะเป็นการที่เรากับเขาอาจจะมีการออกไปกินข้าวนอกสถานที่ ได้ออกเดินทางไปไหนมาไหนร่วมกัน หรืออาจจะมีการ clearing นะคะ แชร์อะไรบางอย่างที่คุณจะเห็นถึงความชัดเจนว่าคนคนนี้เขาอยากสานต่อความสัมพันธ์นี้กับคุณ เขาอยากจะมีคุณอยู่ในวันข้างหน้า แล้วเขาจะกล้าผ่านอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันนะ แม่หมอรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะกำลังดีลอยู่กับใครบางคน ซึ่งเป็นพลังงานของชาวธาตุลม ชาวราศีมิถุนตุลกุมนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีพฤษภกันมังกร ชาวราศีกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแม่หมอมองว่าในอนาคตอะในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะ คุณจะได้เปิดใจในการคุยกันด้วย มันจะมีความรู้สึกหรือการแสดงออกถึงความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาว่า แท้ที่จริงแล้วคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ในอนาคตคุณจะได้เปิดใจในการคุยกันในเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้ และคุณจะมองเห็นถึงความชัดเจนในอะไรบางอย่างค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะ หรืออายุไล่เลี่ยก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวของเขาค่อนข้างดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยเนาะ และดูเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ สิ่งหนึ่งที่เขาต้องการจากคุณนะ อาจจะเป็นการที่ต้องการให้คุณแสดงออกเหมือนกันนะว่าคุณรู้ตัวเองก็มีใจให้กับเขา ไม่ใช่แค่มีเน็ตอย่างแน่นอนอะไรประมาณนี้แม่หมอรู้สึกว่าลึกๆเขาต้องการเห็นการ take action ของคุณหรืออยากรู้ความจริงในใจของคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ พลังงานของไพ่นางฟ้าประจำตัวของคุณลูกดวงเนี่ยอยากบอกอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เราควร take action อย่างไร เราควรจะทำอะไรบ้างนะคะ Honeymoons นะ สิ่งที่คุณควรทำก็คือคุณควรที่จะไปใช้เวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสองนะคะ อยู่ร่วมกันบ้างนะ การที่คุณได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันสองคนจะทำให้บรรยากาศความรักของคุณโรแมนติกค่ะ Forgiving and learning นะคะ เราต้องเรียนรู้นะคะที่จะเยียวยาหัวใจซึ่งกันและกัน ปลอบประโลมให้อภัยซึ่งกันและกัน อะไรเล็กๆน้อยๆให้อภัยกันได้ก็จงให้อภัยและเรียนรู้ที่จะมีความสุขอยู่กับปัจจุบันค่ะ ให้ใบสุดท้ายนะคะ It is safe for you to love นะคะ ขอเพียงคุณกล้าที่จะรักค่ะ อย่าเอาแต่หวาดกลัวกังวลใจคิดมากจนเกินไป ความสัมพันธ์นี้ยังอยู่ใน period ของการที่ตัวของคุณยังคงสามารถไปต่อได้อย่างปลอดภัยและมั่นคง ขอเพียงคุณเปิดใจที่จะไปต่อด้วยกัน หรือสร้างความสัมพันธ์ที่มันสบายใจไปด้วยกันนะคะ และนี่คือพลังงานสำหรับในวันนี้นั่นเองค่ะ แม่หมอมองว่าเขามีใจคุณไม่ได้คิดไปเองนะคะ แล้วก็ตัวของเขาลึกๆเขารอดูท่าทีของคุณอยู่และอยากมีเวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสอง ดังนั้นคุณลูกดวงควรจะจัดสักทริปหนึ่งในการได้ไปเที่ยวสองคน เพื่อให้ความรักครั้งนี้ได้มีโมเมนต์ดีๆเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ อยากเจาะลึกพลังงานของตัวเอง ความสัมพันธ์นี้เขามีแนวโน้มอยากทำอะไรกับคุณ ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ไหมนะ จะมีโอกาสจริงจังเกิดขึ้นหรือไม่จริงๆแล้วเขามีใจหรือเขาแค่มีเน็ตเฉยๆก็สามารถส่งรูปคนรักของคุณเข้ามาประกอบในการเปิดไพ่พร้อมจองโปรโมชั่นเข้ามาได้นะคะ แบบพิมพ์จะได้รับคำทำนายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แบบโทรจะมีคิวว่างในวันถัดไปจองล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้คิวเต็มเร็วมากๆเลยค่ะ ยังไงขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีในเรื่องราวของหัวใจของคุณค่ะ